สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัพโหลด รีวิว เกมนักข่าวนะครับ รีวิว ranger เกมนักข่าว ก็คือวันนี้ผมเสียงแหลมไปหน่อย ฮิฮิผมล้อเล่นอ่ะผมแค่ทำเสียงแหลมเลย เกมนักข่าวที่มันดียังไงเหรอ ซึ่ง นักข่าวสายลับ บันเทิงที่ ทำทุกอย่าง เพื่อสร้างข่าวเด็ดเด็ดเด็ดนะครับ ซึ่งผมกลางมากเลยอะ <laughs> ผม ไม่ชอบเลยตอน ผมคัดยังใหม่ซึ่งผมเกลียดเกินและล่ะ ผมก็ ยังไม่มีคน subscribe แค่คนเดียวเอง ผมเสียใจอะผมอยากได้อะ อยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆเหมือน YouTube Channel คนอื่นมั่ง ผมอยากได้จังเลยอะ สัก10 subscribe ก็ดีนะ โอเค รีวิวนักข่าว ซึ่งนักข่าวก็เลื่อนไม่ค่อยเยอะ อ่านแต่ประวัติมันให้ รีวมาในนี่เลย ใช่ วันชนิด แร่มันน้อยนะ แต่ในด่านมันจะลดมากเลย แล้วก็80ปุ๊บ balance มันเป็น balance พลังโจมตี 14,000 เลือด 116,844 มันอัพมาจากตัวอะไรมั่งเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ไง นี่ไง อัพมาจากเกมบอลเล่นักบอลเล่เกมเซ็กซี่เกม นักซิ่งเกมสุภาพบุรุษแล้วก็มาเป็นเกมนักข่าวนะครับ ซึ่งเป็นยังไง ความเร็วในการโจมตีเร็ว ความเร็วในการเคลื่อนไหวช้า อัปเกรดเลเวลสูงสุดก็คือ6ดาวเมื่ออัพสูงสุดแล้วจะได้ธนูวิเศษ สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับเหล่าศัตรู ด้วยการยิง ธนูวิเศษสีม่วง นึกว่าสีฟ้านะ พลังโจมตีระยะ โจมตี คูณระยะโจมตี12,000เท่าไหร่นะ12% ป่ะ ใครรู้ว่า 12% ก็เม้นบอกกันด้วยนะ เม้นทุยไม่ใช่ เม้นบอกกันด้วย ซึ่งผมก็จะมารีวิวด่านอะไรดี ด่าน มันจะยากไปนะถ้าเล่น มาลอง ด่าน136เชิญเพื่อนไปดีกว่าโอ้โหเพื่อนคนนี้เหลือ99จบแล้ว master ได้แล้วเนี่ย ไม่เร็วไม่เร็ว ไป พอถึงปุ๊บผมไม่อัพแน่นะผมเรียกตัวไปก่อนโอ้มาโดนเตะไปแล้ว ตุ่ม ถือว่าแรงนะ ปล่อย auto ไปเลยไม่แค่เร็ว ปล่อย auto auto โอ้โหบอสมาแล้ว สวยเดียวสวยแล้ว ก็ยิงไปเลยนะยิงจรวด เสกมาอีกแล้ว ยิงโหบอลรถ มันเยอะนะกันเลย นะ ก็ นี่ผมก็อัพวิดีโอ เขาน่าจะอัพ เฉพาะโกทเปียใครเล่นโกทเปียก็ บอกกันด้วยนะ ซึ่งของผมก็ไม่เล่นกันละมันไม่ค่อยหนุก สำหรับเพื่อนผมนะ ผมก็เล่นอยู่บางที อู้ ยิงกันเลย ยิงเร็วมาก เหมือนเกมเดินไวขึ้น เพราะเราโจมตีมันน้อยก็ต้องรอ มันยิงรัว <laughs> ปืน นี่คือปืน กล แล้วก็เดี๋ยวไปดูฟูทีม ยิงเข้าไปยิงให้แหลก โอ้ยิงจนตายเลย ใกล้ตายแล้วตัวนึง ตายไปแล้ว <laughs> ตายอย่างบาดเจ็บสาหัส ตุ้ม มักตั้ม เย้พอทบหัวใจคิดตันแล้วนะเนี่ย ผมบอกตู้ ก็คันแดน โอ้ยคันแล้วก็แดนครับ ช่างมัน ผ่านด่านนี้โดนแค่ใช้ตัวเดียวได้ อันนี้ไปแบบ ไปดูแบบฟูด เดี๋ยวผมเอาตัวบัฟไปด้วย เอาโคบี้ไปด้วยเดี๋ยว เอา ผู้จัดการไปด้วย ต้องเอาแซนไปด้วยนะ เร่ เร่ตัวชน ใช่ปะ เฮลิคอปเตอร์เลย ใครรู้ว่าเฮลิคอปเตอร์เลยเป็นยังไงก็ไป ถ้ายังไม่รู้ก็ไปดูที่พี่โซล่าก็ได้นะพี่โซล่าก็น่าจะรีวิว ไปดูของพี่โซล่าก็ได้ พี่โซล่ารีวิว ranger เยอะกว่าผมอีก ไปเล่นด่าน ภูเขาทรายแดง มันยากนะด่านเนี่ยจริงๆ แต่ ว่าตะ อะไรวะ เมื่อกี้เคยเห็นมั้งเมื่อกี้มันบั๊ก ใครเห็นมั้งเมื่อกี้บั๊กแบบ ขนนกมาเต็มเลยอะ นี่ก็บั๊ก โอเค โอเคเราจะแรนดอมสุดนะครับ ใครจะได้เป็นผู้ช่วยนั่นเองผมดูละพี่โซล่า พี่โซล่าเป็นไอดอลของผม ผมชอบพี่โซล่ากับพี่เกียรติสัน พี่เกียรติสันก็ ทำ channel ใหม่แล้วก็ฝากไปกด subscribe ให้พี่เกียรติสันด้วยนะครับ โอเค ได้มาอีกแล้วคนหนึ่ง ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย กดเลยเริ่ม ด่านหุบเขาทรายแดงด่านแรก <laughs> ยังไงยังไงก็เถอะนะผมกลับอยู่ดีเลย ไปกันเลย อ้าวเร็วๆเริ่มแรกก็เสกเลยไปชน เสกนักข่าว ก็หลอกให้โคบีเอ้ยสปิริต อย่าไม่ตัวนี้ เป็นตัวนกเกลียด ตัวนกที่สุด นี่เลย อะไร เนี่ยสปิริตไม่ดีนะ นี่ครับผู้จัดการใช้ตัวระเบิดเวทมนต์ เลยก็เบรกเกมนะ ยาวตะลุยเข้าไป อัปคัตเข้ามา ถูกไปอยู่เปล่านะ ไม่รู้ใช้ไป ชนะเข้ามา ชนะมันมา แล้วก็จะได้ ฉลาก ผู้จัดการก็เดินช้านะ อย่าเลยอย่าคิดว่าผม <laughs> นี่ ตั้งมันมาเอง ตายลาบขาบตาย คนนี้ จริงๆ เร ก็ดีนะ ชนิดความเร็วอัพเปล่าก็ยังไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะความเร็ว โอ๊บ กดผิด <laughs> ที่จริงกด ผ่านแล้วนี่หัว ปั่นหัวเลย เย้ เรก็เพิ่มเลยว่าก็ได้มาใหม่เฉลิมฉลอง แล้วก็เดี๋ยวไปโหมดการต่อสู้นะครับ โอเคเดี๋ยว ไปเปลี่ยนทีมกัน ทีมไม่ค่อยอะไรกับกัน ไปนี่เอาไอ้นี่ออกเอานี่ มา เอามาโอเค แล้วก็เอาตัวอะไรเข้าไป ตัว โอเคเอาตัวนี้ไปดีกว่า โอเค เยี่ยม <laughs> อยากได้ โอเคไปเถอะน่าจะแล้ว น่าน ไปกันเลย เดี๋ยวเอาเพื่อนไปลองก่อน เอาไปลองเผื่อสู้ไม่ได้ วิ่งมาอย่างรวดเร็ว เฮ้ยเจอนักเขา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว จัดการจะฆ่า ใจนี่ก่อนน้อยเนี่ย ไม่มาใส่ขึ้น ชนะ เรียบร้อย ที่จริงใช้โคบี้ตัวเดียวก็ชนะเลยนะเนี่ย โอเค ก็ ขอขอบคุณ ที่รับชมคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย